อุชิโอนิปีศาจวัวกินคน อุชิโอนิเป็นปีศาจในตำนานญี่ปุ่น มันมีใบหน้าคล้ายวัว มีเขาบนหัว มีร่างกายและแขนขาคล้ายกับแมงมุม อีกทั้งยังมีขนหยาบๆปกคลุมไปทั่วร่างกาย มันเป็นปีศาจที่มีพละกำลังมากมายมหาศาล ถึงขนาดสามารถทำลายหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ให้พังยับได้ด้วยตัวคนเดียว นอกจากเรื่องพละกำลังแล้ว อุชิโอนิก็ยังสามารถพ่นพิษออกมาทางลมหายใจ เพื่อกำจัดคู่ต่อสู้ได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ชาวเมืองหวาดกลัวปีศาจวัวตัวนี้มาก เพราะพวกมันมีนิสัยค่อนข้างเกเร ชอบรังแก และจับมนุษย์มากินเป็นอาหารอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็ยังนำพาเอาคำสาปแช่ง รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มาแพร่ใส่ชาวบ้านด้วย ตามเรื่องเล่าแล้ว เหล่าปีศาจอุชิโอนินั้น มักจะอาศัยอยู่ใกล้ๆกับทะเล หรือใกล้กับแหล่งน้ำ นั่นหมายความว่าถ้าอุชิโอนิตนไหน ไม่อยากเข้าเมืองไปหามนุษย์กิน พวกมันก็จะแอบดักรอให้ชาวประมงขึ้นฝั่งมา และพ่นลมหายใจพิษใส่ ให้พวกเขาสิ้นใจลง แล้วค่อยเอามากินเป็นอาหาร นานวันเข้า เหล่าอุชิโอนิก็ได้สังหารมนุษย์ไปเป็นจำนวนมาก จนมีซามูไรหลายคนทนไม่ไหวอีกต่อไป เหล่าซามูไรได้รวมพลังกันเข้า